ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ สวัสดีครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของ Yamaha Nouvo MX นะครับตัวเก่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยากง่ายยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองเช็คคร่าวๆกันดูก่อนครับว่า มันมาประมาณไหนมันจะจะไม่ยากมากตัวเนี้ย ลูกค้าแจ้งว่าแผงคอได้ซื้อมือสองมาเปลี่ยนแต่โช้คไม่ได้เปลี่ยนครับโช้คเป็นของเดิมซึ่งคดมา เดี๋ยวเรา เช็คสถานการณ์โดยรวมแล้วเดี๋ยวดัด รวดเดียวเลยครับ ลองดูครับว่ามันเอียงซ้ายหรือมันเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังขึ้นล่างขึ้นบนยังไง เดี๋ยวเราเช็คดูก่อน เราได้ข้อมูลเข้าเข้าคร่าวไว้ในหัวแล้ว เดี๋ยวเราเอาของเก่าเครื่องมือเก่าลงก่อน ดัดไปยังไม่ได้เอาลงเลย แท่นดัดแกนแผงคอลงแล้ว เดี๋ยวเราดัดถ่างก่อนครับ โช้ค ชุดนี้มันหุบเข้าครับเช็คแล้ว มันหุบเข้ามากไป มันไม่ได้ฉากครับ เดี๋ยวดัดให้มันได้ฉากก่อน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากครับดัดสามส่วน ดัดสามส่วนคือจบเลย เริ่มดัดฉากของ แกนโช้คก่อนฉากมีทั้งของแกนโช้คทั้งของแกนแผงคอนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบและก็ฉากสามอย่าง ฉากของโช้ค ดัดแล้วก็เดี๋ยวลองเช็คดู ว่ามันมาไหม มันพอหรือยัง การใช้เวอร์เนียวัดคือการ recheck ฉากนะครับ ฉากคือการวัด เวอร์เนียคือการ recheck ครับ ยังไม่ได้ดัดดัดเพิ่มครับ แต่พวกนี้พวกนี้จริงๆแล้วมันไม่เยอะครับนิดเดียว สาเหตุที่มันไม่ทางไม่หุบเยอะ เพราะว่า เวลาใส่ล้อหน้าเข้าไปแล้วอ่ะเพลาอ่ะเพลาหน้ามันบังคับอยู่ บังคับไม่ให้ถ่างไม่ให้หุบเยอะครับ อย่างมากห้ามิลนี่ก็โหเยอะมากแล้วครึ่งเซนถือว่าเยอะมากแล้ว เพราะเพลาหน้ามันบังคับอยู่ครับ เพลาหน้ามันล็อกไว้อะล็อกกระดุม มันบิดเบี้ยวเยอะอยู่แต่ถ่างหรือหุบเนี่ยมันไม่เยอะครับ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเบี้ยวล่างขึ้นบนเยอะอยู่ แต่ความฟ้างความแคบมันมันมันหุบมากหุบมันจะไม่เยอะครับพวกนี้ หุบจะไม่มากไม่น้อย เดี๋ยวดัดแล้วเพลินน็อตมันยืดเร่งน็อตนิดนึง เรา <coughs> ดัดแล้วเราเช็คให้หมดนะ เพื่อจะได้ประเมินสถานการณ์ถูก แกนแผงคอไม่เป็นไรครับงานนี้ แกนแผงคอใช้ได้เลย ไม่คดไม่เบี้ยว แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก ฉากของแกนแผงคอไม่เป็นไรก็เหลือแค่ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากของโช้คสามอย่างครับ ฉากก็จบไปแล้วแนวแกนโช้คแผงคอ กับระนาบครับ ตอนนี้เหลือแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบสองอย่าง แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบเนี่ยมันต้องดัดพร้อมกันนะครับมันเป็นแนวเดียวกัน ได้ได้ทั้งคู่เลยไม่ได้ไม่ได้ทั้งคู่ ได้ก็คือจบเลยครับเนี่ย แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ ที่กำลังดัดอยู่เนี่ยครับได้คือจบเลยเพราะว่าฉากได้ไปแล้ว แล้วก็ฉากของแกนแผงฉากของโช้คได้ไปแล้วฉากของแกนแผงคอได้ไปแล้ว เหลือแค่แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับซึ่งต้องดัดคู่กัน อันนี้จบคือจบเลย ตัวนี้ไม่ยากครับ งานมันก็มียากมีง่ายครับ ระนาบก็คือว่าไม่ ระนาบก็คือว่าให้ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้ตรงกลางกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ไม่ไม่ใช่ล้อหน้าไปทางบังโคลนหน้าไปทางนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอก็คือว่าให้ด้านหลังของบังโคลนหน้า ไม่ไปชิดเครื่องยนต์หรือไปชิดตัวถังมากเกินไปให้มันคืนค่าเดิมของมัน ได้แนวเดิมของมัน มันค่อนข้างจะแข็งพอสมควรครับ แต่ก็น้อยกว่าพวก พี ซี เอ็กซ์ น้อยกว่าพวกลีด อันนี้ได้ก็ได้เลยครับเนี่ย ก็จบแล้วครับเพราะว่า ฉากของแกนแผงคอมันได้ไปแล้วครับเช็คไปแล้ว อันนี้ก็ รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากครับ ระนาบเช็คไปแล้วครับบนแท่นดัด เรียบร้อยครับ รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ